สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง FAY NWK เหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้ก็สิไปหายายลุงคือเก่า <laughs> ยายลุงไปตลาดนะคะทุกคน โทรมาว่า มารับหน่อย แล้วก็จะเดินไปรับคุณยายกันนะคะ ย่างไปหม่องเก่าเหรอพี่น้องเที่ยวทางเก่า แล้วก็จะไปดูวิวกันเหมือนเดิม <laughs> วิวเก่าๆ วิวเดิมๆนะคะทุกคน
พามึงแว่เขาป่าไปเบิ่งเห็ดซองมึงป่านี่ป่าสนแต่เก่ามันออกดีๆแล้วจังก็มีเห็ดเผิ่งเด้
ใส่
และล่างเถียมก็มีแต่ว่าเป็นนั่นเห็ดลายๆมันอยู่หม้องหันเลยนั่งมาเบิ่ง
ใส่
นี่
โอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ยพ่อปลา
อันนี้ กินได้ที่เขาว่าบ้านเถาะ
ใส่
เนี่ยได้ลายจังเสีย ได้สิเขาก็กินนี่ก็คือเห็ดท่าบ้านเฮาเนาะ
เอา
เออมันเป็นดอก
กินได้อยู่ติ
อันนี้มันบ่แม่นเห็ดเผิง แต่ว่าเขาว่าเนาะ
เอา โอ้เจ้าบ่กล้ากิน
เขาว่ากินได้ ว่ากินจังไดเนาะเฮาบ่เคยกินเขาว่า
เขาว่า
นี่ล่ะมันก็ออกในป่าจังซี่ล่ะ
โอ้คันเฮ็ดจั่งซี้หลายน้อ
โอ้ยหุ่นนั่นแม่นเฮ็ดอีหยังเพ้อเวอร์เพเวอยู่หุ่นหลายคักเจ้าว่าสิกินได้อยู่บ่ได้
ป๊าดเฮ็ดอิหยังพี่น้อง
ดอกมาดอกใหญ่ก็ดอกกระเดียเถอะ
จักแล้วว่าแม่นเฮ็ดอิหยังคือสิดอกใหญ่เป็นตาย้าน
เป็นยังไงใหญ่โพดนี่โพดอ่ะ ไฮไฮ
ไฮ <laughs>
มีคนล่ะ คนละสว่ามาสตูล่ะ มันข้างแยกใจเรายิ้มแส ของมานั่ง
เอามันแม่นเห็ดอิหยังล่ะแม่
ว้ายไผสิไปหูจักคือเห็ดตะเต้าบ้านเฮาเนาะ
เอา
นี่นั่งนี่ไงโพดไงโพดแท้
แล้วมันจะสิกินได้บ่บาดนี้
ว้ายจักเด้อบัดนี้มันจะมาถ่ายมันใกล้ๆจังนี่
เอา
เนี่ยดอกเพอเบ้อได้ในกับเพอเบ้อ
ป๊า ดพี่น้องกินได้บ่
ว้ายแล้วเบิ่งแน่
หาว่าแม่นเห็ดอันนั้นติแม่
ฮะ
เห็ดอันนั้นแหมเห็ดเจ้าซุปแหมเห็ดกระด้าง
เออคือเห็ดกระด้างเนาะ
อือ
แต่ว่าแม่ว่าสิกินได้หอมหอมน้ำ คือแม่นเห็ดนางเออเขาเอิ้นว่าเห็ดอีหยังก็
จักแล้ว
กินไปเปียงไม่ใหญ่ว่าติเจ้าสิเด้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 เฮารู้จักแล้วว่ามันอยู่นี่นะนาง
มันกินได้บ่
เบิ่งแน่นาง โอ้ยไผสิไปรู้จักงามปานเนี่ย เบียบ่เคยกินเจ้าว่ามันสิว่าจังได น้องแน่ งามคักบ่พี่น้อง
เด้
บ้านเฮาคือเห็ดกระด้างเนาะ
อ อือ
แล้วเบิ่งอันเส้นมันน้อยๆเนี่ยมันสิกินได้อยู่ดอกมันคือเห็ดนางฟ้า
เอา
สิมันเห็ดอัน
ตายพี่น้อง
พุ่นน่ะหลายคักเนาะนางเนาะ
ป๊าดพุ่นเต็มอยู่พี่น้อง
คันมันกินน่ะเฮาไปเปิดเบิ่งอยู่ประวัติเห็ดเนาะ
เออเฮาจังขึ้นมาเอาติ
หอมหอมนางดมเบิ่งเนี่ยมันก็คือเห็ดกินได้เด้
เออมันคือเห็ดกินได้อยู่ว่ะ
เออเอาไว้ให้มันเกิดอยู่นี่แหละชูเกิดนี่แหละมันสิบ่เป็นพันธุ์เห็ดเผิ่งมันสิกลายพันธุ์เนาะ
โอ้ยปัดพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นอยู่ในพุ่นก็บักหลายเด้อคันมันกินได้เด้นี่เนี่ย
เห็ดเผิ่งมันสิกลายพันธุ์ เพียมันต้องย่างมาพี่
แต่ว่าตุข่อยไปถามสารทุกข์สุขดิบก่อนว่ามันกินได้หรือบ่ได้ อันนี้บ่กล้ากินเพิ่นว่าเพิ่น
นั่ง บ่ได้ได้เสียผู้มีสมบัติได้ไปเอามาเนี่ย
เออเดี๋ยว
แม่ไปเอาเสียโอ๊ยตะปู